สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการเราชนะนะครับ ที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ มันมีข่าวออกมานะครับ ตอนนี้เห็นกันเยอะมากนะครับ หลายเว็บไซต์เลยนะครับ ก็มีหลายข่าวเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวจริงหรือเปล่านะ แต่ก็มาแจ้งให้ทราบนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ที่ตัวร้านค้าของตัวเขาเองด้วยนะครับ ว่าสิทธิ์ของเขาอะครับว่าเขาจะทำหรือเปล่านะครับ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ก็มาแจ้งเกี่ยวกับก็คือไอโครงการเราชนะเนี่ยมันสามารถทำเป็นเงินสดได้นะ ก็คือมันแปรรูปนะ เอาเงินเนี่ยไปรูดซื้อเป็นทองแทนนะครับ แล้วก็ทำมากลายเป็นเงินสดแทนนะครับผม ก็เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเรามารับฟังกันพร้อมๆกันเลยนะครับ หลายคนนะครับให้ความสนใจอย่างมากนะครับ เพราะว่าทางโครงการเราชนะเนี่ยนะครับ ก็ได้เคาะแล้วว่าไม่ให้เป็นเงินสดนะครับ ตรงนี้อ่าซึ่งหลายคนเนี่ยต่างผิดหวังกับเรื่องนี้ไม่น้อยนะครับ และได้มีการออกมาเรียกร้องให้เป็นเงินสดอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับ ก็หลายท่านก็ไม่ได้โอเคกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ จนตอนนี้นะครับ ก็ได้มีข่าวตรงนี้ออกมานั่นก็คือนะครับเอ่อได้มีข่าวดีสำหรับผู้ที่มีโครงการเราชนะนะครับ รับเป็นเงินสดนะครับ เพราะถึงไม่ได้เป็นเงินสดเราสามารถนำเงินตรงเนี้ยนะไอ้ที่เป็นการรูดซื้อเนี่ยนะมาซื้อทองได้ที่ร้านทองที่ร่วมรายการเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ร้านทองที่เข้าร่วมรายการเท่านั้นนะครับ ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อยู่ที่ตัวร้านค้าอยู่ที่ตัวเจ้าของของเองนะครับ ว่าเขาจะทำสิทธิ์เงื่อนไขตรงนั้นออกมาหรือเปล่านะครับ กับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับ โดยเพจที่ใช้ชื่อว่าห้างทองกิจเจริญลำปะเอ่อ ลำปลายมาศนะครับได้โพสต์ข้อความระบุสิทธิ์เราชนะ ใช้ซื้อทองได้นำบัตรมารูดได้นะครับ ลองไปรับชมกันเลยนะครับก็นี่นะครับเป็นเพจของเขา ลอง search เข้าไปใน Facebook ก็ได้นะครับชื่อเนี่ยครับห้างทองกิจเจริญ ลำปลายมาศนะครับ เขาก็ได้เขียนเอาไว้นะครับโพสต์ว่า สิทธิ์เราชนะใช้ซื้อทองได้จ้านะครับ นำมารูดซื้อได้เลยนะครับก็ลองตรวจสอบลองไปดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคอมเมนต์จาก Facebook ที่เขาโพสต์เอาไว้นะครับ ถามว่าจริงเหรอคะ เขาก็ได้ตอบนะครับว่าจริงจ้าเงินเข้าแล้วอ่ะเอามารูดซื้อได้เลยนะครับนั่นก็คือในวันที่ เอ่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่เขาจะเริ่มจ่ายเงิน โครงการเราชนะเนี่ยนะครับ ใครที่อยู่ แถวนั้นหรือรู้จักร้านนี้นะครับหรือ ร้านทองจังหวัดของท่านไหนที่เข้าร่วมรายการนะครับ ก็ลองไปสอบถามดูนะครับว่าเข้าร่วมโครงการรายการแบบนี้หรือไม่นะครับที่ เอาเงินจากการรูดซื้อของโครงการเราชนะนำไปแปรรูปซื้อทองและกลายเป็นเงินสดแทนนะครับ ใครที่รู้จักร้านทองแถวใกล้บ้านของท่านเองก็ลองไปสอบถามดูนะครับ อ่า อันนี้ก็คือร้านนี้เขาร่วมโครงการนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไหนนะ เดี๋ยวลองลองไป search กันดูเองนะครับ สำหรับคนละครึ่งก็ใช้ร่วมได้เช่นกันนะครับ คนไม่มีบัตรล่ะคะแบบไม่มีบัตร ประชารัฐนะครับก็ใช้คนละครึ่งแทนนะครับตรงนี้เขาก็บอกเอาไว้นะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับถ้ามันเป็นไปได้จริงนะ ไม่รู้ว่ามันผิด เงื่อนไขกระบวนการอะไรหรือเปล่าของรัฐบาลนะแต่ จากที่ผมไป หารายละเอียดมานะมัน มันอยู่ที่ตัวร้านของของเขาเองนะครับมันอยู่ที่ ตัวร้านของเขาเองครับเพราะว่าเราก็แค่ ไปสแกนใช้จ่ายซื้อของกันเองครับมันไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้ารัฐบาลรับรู้ข่าวเรื่องนี้ไม่รู้มันจะผิดกฎหมายหรือเปล่านะ ก็ต้องรอรับชมกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับในวันที่เดือนกุมภาพันธ์นะ วันที่วันที่ห้ากุมภาพันธ์กับวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับ เข้าเว็บโครงการเราชนะนะครับแล้วก็ไปเช็คสิทธิ์ของตัวท่านเองนะครับที่เว็บไซต์ได้เลยนะว่าจะได้รับเงินตรงนี้หรือไม่นะครับแล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์วันที่วันที่เท่าไหร่นะผมผมไม่แน่ใจอ่ะแต่รู้ว่าทุกวันศุกร์อ่ะนะครับเขาจะโอนเงินเข้ามาให้นะ ไม่ไม่เกินเจ็ดร้อยบาทนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่งวดนะครับก็อาทิตย์ละสี่ครั้งนะครับ ขออภัยไม่ใช่อาทิตย์ละสี่ครั้งครับอาทิตย์หนึ่งนะครับจะโอนทุกอาทิตย์นะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับก็มีสี่งวดก็สี่ครั้งนะครับ สองเดือนก็เอ่อ เจ็ดพัน บาทนะครับเดือนละตกเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตามที่เขาแจ้งเอาไว้ โอเคครับก็มาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมไปดูร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับร้านทองของตัวท่านเองนะครับ โอเควันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สาม ทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สาม ทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สาม ทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สาม ทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับ เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สาม ทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สาม ทีวีด้วยนะครับ สำหรับนี้ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ
ช่วงแนะนำแนะแนวจากข่าว สาม ทีวี มีสาระน่ารู้มากมายนะครับที่จะมาแนะนำแนะแนวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ที่สำคัญนะครับข่าว สาม ทีวี เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะครับผมก็ทุกวันนี้ข่าว สาม ทีวีต้องคัดกรองข่าวเยอะมากมายนะครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมนะครับเพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพราะว่าบางทีพ่อแม่พี่น้องบางคนน่ะเข้าใจสิทธิ์นะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับผมในการช่วยเหลือต่างๆนานาจากภาครัฐนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่พี่น้องตกข่าวนะครับผมข่าว สาม ทีวีอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีอาชีพแล้วก็ต้องรู้จักเก็บเงินเตรียมแผนสำรองเอาไว้สำหรับตัวเองด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเราหาจุดยืนไม่ได้เราก็ไปหาที่นั่งแทนนะครับตรงนี้ข่าว สาม ทีวีอยากบอกว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอย่าท้ออย่าถอยที่สำคัญนะครับอย่าลืมหาความรู้ใส่ตัวเองนะครับเพื่อที่ตัวเองจะพัฒนาตัวเองนะครับเราดู YouTube ฟังเพลงดูหนังเนี่ยลองเปลี่ยนเป็น การ search หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพว่าตอนนี้ค้าขายอะไรดี ณ ปัจจุบันมีอะไรที่น่าสนใจที่พอจะมาขายได้ พอมาทำรายได้ พอที่จะสร้างอาชีพได้ดีกว่าดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูตลกไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินนะครับผมมันทำให้เรามีความสุขนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับ ฟ้าฝนก็พายุเข้านะครับ ก็เป็นห่วงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ทางข่าว สามทีวี ก็ได้มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินต่างๆของภาครัฐนะครับ ว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยังไงนะครับ เพราะว่าข่าว สามทีวี ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารก็กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เอาไว้เลยนะครับ ข่าว สามทีวี ก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งข่าว สามทีวี ก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับ อยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อน แล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารที่ทั่วถึงนะครับ วันนี้ข่าว สามทีวี มากระจายข่าวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม